ขึ้นรถไฟครั้งแรกไปเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีครั้งแรกตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เหมือนเครื่องบินเลยอ่ะ
ตัวล่างถึงนะครับ
ฮัลโหล
เราทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iBank Diary ครับและนี่คือรายการ
ไกลบ้านไกลช่องค่ะ
โอ้โหวันนี้นะเป็น EP ที่ทุกคนน่ะตื่นเต้นกันหมดเลยรวมถึงผมด้วยผมก็ตื่นเต้นมากไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่จะไม่ค่อยตื่นเต้น
เพราะว่า EP นี้นะคะเราจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟ
เป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกของทั้งครอบครัวเลยนะเป็นรถไฟด่วนพิเศษมีห้องส่วนตัวแบบ VIP ให้นั่งไปเลยยังเป็นการเดินทางไปเที่ยวภาคอีสานด้วยรถไฟครั้งแรกด้วยการเดินทางทั้งหมด 10 ชั่วโมงนะฮะตั้งแต่กรุงเทพไปถึงอีสานกับขบวนรถไฟนะฮะอีสานวัฒนา เป็นขบวนรถไฟที่เรียกว่าใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปรอดูว่าของจริงเป็นยังไง
อีลาตื่นเต้นไหมคะ
โอเค
ตื่นเต้นอยู่ตั้งใจเต้นแรงอยู่
โอ้โหแต่เต้นแรงจริงๆอ่ะ
เวลาที่เราออกมาตอนนี้นะก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะครับใครที่จะเดินทางไปแบบพวกเรานะก็ต้องจองมาล่วงหน้าแล้วการเดินทางเนี่ยจะมีแค่รอบเดียวคือรอบ2
5 โมง
ทุ่มซึ่งรอบนี้จะพาเราเดินทางไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีตอน 6 โมงครึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็นรถไฟที่เหมาะกับคนที่อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างว่าแต่วันนี้แม่โอ้โห แต่งหน้าน้อยจังทำไมไม่แต่งหน้าเลยวันนี้
วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยเพราะว่าครีมหมดจ้ะ
อ้าว
ครีมหมดเลยก็เลยว่าจะออกมาซื้อตอนนี้แหละ
ไปซื้อตอนนี้ได้ยังไงห้างเฮิงอะไรเดี๋ยวเราต้องไปเดินอีกนี่มันจะถึงเวลาที่เราต้องไปขึ้นรถไฟแล้ว
ครีมที่ไอซ์ใช้เนี่ยนะหาซื้อได้ตามเซเว่นเลย โค้กเดี๋ยวแวะเซเว่นให้แพ้หน่อยเดี๋ยวแพ้จะซื้อครีมอลิเซ่
ได้เลยครับคุณผู้หญิงเฮ้ย
เฮ้ยเฉียบนี่วันนี้เรามีพลขับนะคะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะหลุมบ่อทรายป่ะตรงนี้หลุมเอาไม่ใช่
บูลลี่อ่ะ
เฮ้ยยังง่วงอยู่เลยเนี่ย
ยังง่วงอยู่เลยเหรอ ตอนนี้ตอน6 โมงเย็นนะหนูยังง่วงอยู่เหรอ ปกติอยู่ตื่นกี่โมงเนี่ย
ตื่นเช้าเลย เดี๋ยวเราแวะซื้อเสบียงกันนะคะ ไม่รู้ว่าบนรถไฟจะมีอะไรให้หนูกินหรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเหลือ3ซองนะคะ เราเหมาหมด3ซองเลยค่ะ เพราะว่าทริปนี้ทั้งทริปเราจะใช้อลิเซ่ค่ะอลิเซ่ครีมตัวนี้นะคะ ผลิตจากเกาหลีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของลดเลือนริ้วรอยนะคะ ฝ้ากระแลดูจางลงนะคะ แล้วใบหน้าเราเนี่ยนะแลดูกระจ่างใสมากขึ้นด้วยนะคะ บอกเลยว่าซองเดียวนะคะ ตอบโจทย์มากเลย เพราะอะไร เพราะว่าซองนี้นะคะใช้ได้ทั้ง day cream night cream และ eye cream ค่ะคุณขาบอกเลยว่าควรมีอย่างมากๆเลยนะคะ ไปไกลแค่ไหนไม่ต้องกลัวผิวพัง เพราะอลิเซ่ซองเดียว แต่ จบทุกขั้นตอนการบำรุง และตอนนี้นะคะ Alize Thailand นะคะ มีแคมเปญซื้อ 2 แถม 2 เพียงคุณซื้อครีม 2 ซองนะคะ และคุณส่งสลิปที่คุณซื้อครีม 2 ซองเนี่ย ไปที่ Facebook Alize Thailand นะคะ คุณจะได้รับเซรั่ม Alize ส่งตรงถึงบ้านอีก 2 ซองเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ Alize เขามีแคมเปญปลุกความมั่นในตัวคุณ เข้า TikTok ร่วมกิจกรรม Play with Alize
เข้าร่วมกิจกรรมได้ง่ายๆ เพียงแค่ซื้อครีมอลิเซ่มาจาก 7-Eleven ใกล้บ้านคุณ พร้อมถ่ายคลิปแนวใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเต้น รีวิว แต่งหน้า หรือจะเป็นการแชร์เทคนิคการดูแลตัวเองด้วยอลิเซ่พร้อมติด #อลิเซ่ครีมซองส้ม #อลิเซ่เคลียร์จบทุกปัญหาผิว เงื่อนไขการรับรางวัล หากยอดวิว 10,000 วิวขึ้นไป สามารถแคปและทัก inbox Facebook มาที่ Alize Thailand รับฟรี Alize เซรั่มจำนวน 1 กล่องมูลค่า 294 บาท หากยอดวิว 100,000 วิวขึ้นไป สามารถแคปและทัก inbox Facebook Alize Thailand รับฟรี Alize เซรั่ม 1 ขวด ขนาด 50 ml มูลค่า 2,390 บาท เอาละครับ ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่
สถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วนะคะบรรยากาศในสถานีรถไฟก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยคึกคักเหมือนแต่ก่อนนะพ่อแบงค์นะ
ใช่ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาย้ายบางขบวนไปขึ้นที่บางซื่อแล้ว
อ่า
มันก็เลยจะมีแค่บางส่วนที่มาขึ้นที่หัวลำโพงเนาะ
อ่า
เราจะพาทุกคนไปดูก่อนว่าพี่นิลาเนี่ยต้องซื้อตั๋วยังไงและทำยังไงบ้าง
เพราะว่าตอนที่พ่อแบงค์จองมาเนี่ยเขาก็คือให้จองเป็นของผู้ใหญ่มาก่อนของเด็กจำไม่ได้ว่าอายุไม่เกิน12เนี่ยต้องซื้อหน้าเคาน์เตอร์
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเกิน12ก็อาจจะซื้อออนไลน์ได้เหมือนเป็นพี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตั๋วของเด็กนี่ต้องทำยังไงบ้างครับ ไป อุบลครับ ตอนนี้นะมีบางขบวนไปขึ้นที่บางซื่อบ้างแล้วนะครับ ถ้าเกิดตั๋วของเด็กเดินทางกับพ่อแม่ไม่มีที่นั่งอยู่ห้องเดียวกันราคา 361 บาท นี่ได้ตั๋วแบบนี้
เราจะได้มาแบบนี้หน้าตาตั๋วเนาะแล้วของพ่อแม่ล่ะ
จ้ะ ของผู้ใหญ่นี่ต้องยังไงครับ ต้องปริ้นออกมาไหมหรือว่าไม่ต้องปริ้นใช้ยื่นแบบเมื่อกี้ที่ผมยื่นให้พี่ได้เลย อ๋อโอเค ก็ไม่ต้องปริ้นออกมาก็ได้ แล้วก็ยื่นให้การรถไฟเลย
โอ้ย ง่ายอ่ะ
ดูแบบว่าดิจิตอลยุคใหม่
เออดี
เมืองไทย 4.0 แล้ว
เออ
คือบรรยากาศในสถานีรถไฟหัวลำโพงนะก็จะแบบถ้าคนที่มาเนี่ยแนะนำให้กินข้าวมาให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าตอนนี้พวกร้านอาหารเนี่ยเขาไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงนะ
ทานข้าวมาให้อิ่มซื้อเสบียงมาให้ครบนะณที่หัวลำโพงเราไม่รู้ว่าบนรถไฟอ่ะมีตู้เสบียงมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆไม่เคยได้ขึ้นเลยนี่คือการขึ้นครั้งแรกไม่พอนี่คือการมาหัวลำโพงครั้งแรกด้วยเราเคยดูใน MV ของคนนู้นคนนี้เยอะแยะเลยอ่ะนี่คือ
ดูใน MV เหรอ
เออ <laughs> ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
แม่เคยไปอุบลปะ
ไม่เคย
ไม่เคยด้วยเหรอ
ไป ไม่เคย
ไปทำงานไปเที่ยวอะไรไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยไปอุบลเลยอ่ะ
แสดงว่านี่เป็นครั้งแรกของเธอทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ใช่ขึ้นรถไฟครั้งแรกไปเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีครั้งแรกในหัวนี่คือเหมือนไอ้ทำแผนหาของกินมาหลายอย่างมากแบบไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่าแต่ว่าก็คาดหวังไว้เยอะเหมือนกันว่าแบบการไปครั้งนี้ก็จะได้อะไรดีกลับมาได้ความประทับใจกลับมานี่คือแบบตื่นเต้นมากเลยนี่คือหูเหินนี่ตะการตาไปหมดเลยนะ
แล้วเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะปกติเราก็จะใช้ชีวิตกันแบบเร็วๆวันนี้เรามาไปกันแบบเรื่อยๆนิลาและนิลาอยากนอนเตียงข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่าง
ฮะ
ข้างล่างมีหลังคาดีกว่า
ข้างล่างดีกว่าเหรอแต่ข้างล่างมันจะไม่อึดอัดเหรอคะ
ไม่หรอกแกมัน นอนสบายอยู่แล้ว
<laughs> นอนกับใครคืนนี้
คนเดียว
นอนคนเดียว
<laughs> สบาย
เดี๋ยวเราไปรอดูรีวิวกันต่อนะฮะว่ารถไฟมาแล้วจริงๆเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับของขบวนนี้อุบลราชธานี
Yeah, I need it from you. Got my hands all on you, sweet. Everything I wanted. Sugar like yes, please. Love is like candy.
ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้ว
โอ้ยมันเหมือนแบบ
ใต้สถานีป่ะ
อ๋อใต้สถานีอ่ะ
เราขึ้นนี่นะชานชาลาที่4ไปอุบลราชธานี ขบวนรถหมายเลข23นะครับ
สองทุ่มครึ่ง
Lovely. I keep on wanting, no, I shouldn't want it. I keep on falling right into your darling, can't get you off my mind. So sweet, yeah, I need it from you. Got my hands all on you, sweet.
ที่13ค่ะ
อันนี้ป่ะครับ
ใช่ตู้ที่เท่าไหร่คะห้องที่เท่าไหร่มีไหมห้องที่5 5กับ6นะคะเหมาห้องไหม5
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็นี่ของเด็ก
จ้าค่ะค่ะห้องเดียวกันเลยค่ะ
ครับไปพี่คอยช่วยยกกระเป๋าให้ด้วย
ใช่พี่น่ารักมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ห้อง5กับ6นะคะพ่อแบงค์
ห้อง5กับ6ครับ
เหมือนเครื่องบินเลยอ่ะ
นี่นะห้องของเรานะครับ เบอร์5กับเบอร์6
เฮ้ยมันกว้างมากพ่อแบงค์
ห้องที่นอนก็คือดี
เวลาครับเวลาหันมาคุยทางนี้ มีอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็มีผ้าบ้านนะคะนี่เลื่อนได้จริงๆนะ
ปิดได้ใช่ไหมแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีที่แขวนเสื้อ
มีที่แขวนเสื้อตรงนี้เขามีน้ำให้2ขวดด้วย
ใช่น้ำรถไฟ ROTFAL
ฝั่งนี้นะคะของคุณแม่ก็จะเป็นแผนที่ใช่ไหมคะ
ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้ว
ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วอะไรแล้วนะคะ ห้องน้ำห้องอะไรเหมือนดูว่าห้องน้ำว่างหรือว่าไม่ว่างที่อาบน้ำว่างหรือว่าไม่ว่างเพราะว่าขึ้นเขียวนะ
คือมันมีประตูตรงนี้คือถ้าใครมาด้วยกัน4คนก็เปิดแล้วก็เชื่อมกันได้
กระจกที่ล้างมือ
แม่คะหนูกดนี้ได้ไหม
กดเลย
เฮ้ยปิดไฟ
แค่นี้ที่อยากเล่น
อยากเล่นมุกแค่นี้
ห้องนะคะสำหรับไอซ์คือกว้าง เข้ามานี่คือสะอาดสะอาดเลยนะคะ ดูเบาะกำมะหยี่อะไรเงี้ยคือก็สะอาดเลยค่อนข้างที่จะสะอาด
ดูแบบสะอาดนะ
ใช่เขาทำความสะอาดอยู่แล้วแหละเพราะว่าเรานั่งชั้น1เป็นตู้นอนเนาะ
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำแล้วก็ไปดูว่าตู้เสบียงเขาเปิดหรือยังไอ้ที่อยากรู้เนี่ยอยากรู้ว่าตู้เสบียงเปิดหรือยังเผื่อเราหิวตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
พี่จ๋าอันนี้ห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะ
ด้านท้ายเลยครับ
ทุกอย่างอยู่ด้านท้ายหมดใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ห้องน้ำห้องอาบน้ำอยู่ด้านท้าย
ท้ายเลยครับอยู่ท้ายเลย
ที่นี่เขามีตู้เสบียงไหมคะ
รถเสบียงไม่มี
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ตู้เสบียงนะฮะยังไม่เปิดทุกคน เพราะว่ายังเป็นช่วงโควิดอยู่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกับห้องอาบน้ำห้องมีไม่เยอะมากนะประมาณสัก10ห้องได้นะแม่ที่เราเดินมาเนี่ยประมาณสัก10ห้องตรงโซนนี้ก็คือนั่งได้ประมาณ20กว่าคนเท่านั้นเองโซนห้องน้ำ
อันนี้ก็เป็นห้องของผู้หญิงนะคะหรือของผู้ชายก็ได้นะคะ
อันนี้ห้อง
หนักเบา
ข้างในเป็นไง
นี่ สะอาด
ก็สะอาดอยู่นะ
เอาจริงๆคือเหมือนเครื่องบินเลยอ่ะขอดูห้องอาบน้ำหน่อย เอ้ยห้องอาบน้ำเข้ามาดู
ก็มีนี่มีฝักบัวน้ำอุ่นด้วยนะพื้นเพินอะไรดูแบบสะอาดสะอ้านอยู่นะ
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือแอร์หนาวมากดีแล้วไม่มีกลิ่นด้วย
ค่าตั๋วเนี่ยมันประมาณพันนิดๆนะครับเตียงบนกับเตียงล่างราคาไม่เท่ากันแต่ถ้าคุณมาคนเดียวก็เหมาห้องได้มาคนเดียวอยากอยู่ห้องแบบนี้ก็ได้ก็จะแบบราคาเหมาห้องประมาณ 2,400 กว่าบาทตัวเลขไม่ชัวร์เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะว่าเตียงบนเท่าไหร่เตียงล่างเท่าไหร่เหมาห้องเท่าไหร่ นี่นะครับใครที่มาคนเดียวก็ผมว่าการเที่ยวแบบนั่งรถไฟไปเนี่ยเหมาะกับใครรู้ไหมเหมาะกับคนที่ไปถึงแล้วอยากแบบลุยเลยอันนี้ก็คือเหมือนเรานอนไปแล้วก็ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ไปเที่ยวลุยต่อได้เลยขอเล่าเพิ่มอีกนิดนึงคือถ้าคุณเป็นผู้หญิงมากัน2คนหรือว่าเป็นแบบผู้หญิงอยากเดินทางคนเดียวอ่ะค่อนข้างปลอดภัยนะเพราะว่าตัวประตูเนี่ยล็อกได้ด้วย นะ ล็อกแล้วก็คือดึงไม่ได้คนข้างนอกเข้าไม่ได้ก็ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ส่วนตัวส่วนประตูบานเนี้ยที่มันเป็นประตูเชื่อมมันก็ล็อกอยู่เหมือนกันแล้วก็มีตาแมวด้วยเหมือนประตูห้องเลยเอาไว้มองว่าใครมาหาเรานะ มีกิ่ง สำหรับกดเรียกพนักงาน
แบบ
ประจำรถนะว่าเผื่อแบบมีเรื่องอยากให้เขาช่วยหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินก็กดได้ เขาบอกว่าความเร็วของรถอะที่วิ่งอะประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือที่กรุงเทพเราจะแวะประมาณ4สถานีถ้าจำไม่ผิดก็จะมีบางซื่อดอนเมืองบางเขนก็อาจจะมีคนขึ้นเพิ่มมาอีกตอนนี้เท่าที่เดินดูห้องยังไม่เต็มทุกห้องมันไม่จำเป็นต้องมาขึ้นที่หัวลำโพงอย่างเดียวนะแต่ถ้าอยากได้บรรยากาศก็ที่หัวลำโพง
ที่ไหนบ้าง
ละ
แต่เวลากินข้าวเนี่ยถ้าฟันไม่ครบกินลำบากเนาะใช่ไหม แต่กินขนมไม่เป็นไร ดูดิโอ้โห
เนี่ยเบาเบา
เลาะไปเคี้ยวซี่อื่น
I've been losing lots of keys lately.
อันนี้เรามาจอดพอดีที่สถานีบางซื่อก็เลยให้พี่เขามาปูที่นอนให้นะครับ ปกติมีเวลาปูไหมครับพี่หรือว่า
สูงสุด4 ทุ่มครับ
อ๋อสูงสุด4 ทุ่มแต่จะปูก่อนหน้านั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ใช่แล้ว
นี่
โอ้ หลังคาและ ตู้เหมยเหมย
ยิปปี้ไหม
พ่อหนูจะท่าตลกให้ดูนะ
นอนไหนนอนไหน นอนไหนเลือก นอนไหนคะข้างบนข้างล่าง
เออข้างหลัง
ข้างล่าง
พ่อน้องของพ่อน้องของแม่ค่ะลง
ว่า
ตอนนี้ก็ ยกเยกไปเรื่อยแล้วทุกคนไป ถ้าเกิดทุกคนจริงๆก็คงยกเยกมาก
พี่ผมถามหน่อยได้ไหมมันมีคนเคยฉี่รถที่นอนปะ
บ่อยเลย
บ่อยเลยเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> มีคนเคยฉี่รถที่นอนบ่อยด้วยพี่เขาบอกไหนอธิบายให้พี่ๆฟังสิ
อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่น้องขับปุ่นโอ้ไม่ใช่เหยียด
นี่เป็นบันได
บันไดจิ๊บ
เอ้า
เอาไป
ปิดไฟทำไมเนี่ย เอ้าตัวล่างจริงนะ
ฮัลโหลไม่น่าลงไปได้
กว่า แล้วข้างบนมีจอด้วยนะ
ด้วย
มันมีจอแล้วมีที่แขวนแล้วก็มี
ใช่เห็นแล้วพอ วางของ
ที่วางของใช่ไหม
ใช่ปะ วางของตรงนั้นแล้วก็ของ เดี๋ยวดูกันว่าจะลงเป็นยังไง
อ๋อลงได้เด็กก็ลงได้ไหมเนี่ยมีที่เหยียบ หรือจะนอนข้างล่าง
ลงข้างล่าง
วุ่นวายนะฮะใครเดินทางกับเด็กนะฮะจะต้องพบเจอความวุ่นวายแบบผมแบบนี้นะครับ นี่ที่นอนนะครับชั้นล่าง ผู้ใหญ่นอนกับเด็กได้อยู่นะคืนนี้นอนกับใครอะ
นอนกับใครก็ได้ที่ตัวอุ่น
แล้วใครตัวอุ่นกว่ากันพ่อกับแม่ใครตัวอุ่นกว่ากัน
ไม่รู้เลยเพราะว่าหนูไม่ช่วงนี้ไม่จะค่อยได้จับไข่เลยตอนนี้หนูได้จับพ่ออุ่นมาก
เป็นไงเตียง
เตียงโอเคกว้างด้วย
เฮ้ยน่ากลัว ถ้าเกิดใครนอนนะให้เอาหัวไปทางเนี้ย ใช่ไหมแล้วก็พอเรานอนไปปุ๊บ แล้วก็พอเปิดหน้าต่างไว้เราก็จะได้วิวอย่างนี้ฟับ นี่เป็นวิวหน้าต่างนะได้ดูวิวไปด้วยนอนไปด้วยชิลเลย
ตอนนี้นะคะนินลายึดเตียงข้างบนไปแล้วคุณพ่อคุณแม่ ลองนอนด้วยกันสองคนสิ เฮ้ยแต่มันกว้างจริงนะเว้ยเอาจริงๆเนี่ยแม่ไม่เอาแขนออก
เราทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย มันนอนได้2 คนนะเตียงอะแต่ว่าไม่ควรนอน <laughs> ควรนอนข้างบนข้างล่างอะดีแล้ว แม่น่าจะไปนอนกับเด็กข้างบน
แม่รู้แต่เขาไม่ให้แม่นอนด้วย
ถ้ามารอบหน้าเดี๋ยวเราซื้อแบบ
สี่ห้อง
สี่ห้องแล้วเปิดติดกันไปเลยปับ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 ยาวเลยก็เดินทะลุกันได้โอ้โหสงสารคนในขบวนนั้นเลย
เปิดคู่ ทุกคนคิดดูดิว่าขบวนนั้นจะหรรษาขนาดไหนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะคะอยากให้ไอซ์พาครอบครัวเอโค้งนะคุณพี่กัปตันณเกดแม่เอ๋มานะคะ อยากเห็นนั่งรถไฟทั้งครอบครัว พิมพ์มานะพ่อแบงค์เนอะคิดดูดิไอเออย่างงี้นอนกลนอย่างงี้ แม่ก็นอนกรนนะทุกคน
คนที่มาแล้วก็แบบต้องทำงานไปด้วยหรืออาจจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตอ่ะเขามี Wi-Fi ด้วยนะชื่อว่า SRT Free Wi-Fi นะครับ ให้บริการครั้งละ 45 นาที แล้วเราก็ต้องตัดการเชื่อมต่อ 15 นาที แล้วก็ค่อยเชื่อมต่อใหม่ น่าจะดูซีรีส์เกาหลีได้ <laughs> หรือถ้าใครอยากจะทำงานออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็ได้ ความเร็วก็คือใช้ได้นะ ไปเดี๋ยวดู YouTube iBank Diary ก่อนนะครับ ว่าคลิปใหม่เป็นไงบ้าง
Don't lock me up, don't lock me up. I've got so much more.
เวลาถอดฟันหน้าออกมาแปรงลืมเก็บเข้าไปเหรอฮะ
Not enough for you to see me.
ทุกคนคะแปรงฟันล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมนอนแล้วนะคะ อย่างที่ไอ้บอกไปนะคะ อย่าลืมนะคะ นี่เลยเอลิเซ่นะคะ1ซองนะคะบำรุงผิวครบจบทุกขั้นตอนนะคะ day cream night cream เดี๋ยวคืนนี้ไอก็จะทาเอลิเซ่เหมือนกันนะคะ ไปไหนพกพาง่ายสะดวกที่สุดเลยค่ะ มีเคล็ดลับดีๆมาบอก ถ้าเกิดสมมติว่าใครฝ้าหนานะทุกคนหรือกระขึ้นชัดเนี่ยนะคะ เอาครีมเนี้ยวนๆๆทาแบบให้รู้สึกว่าหนาขึ้นนิดนึงเนี่ย มันก็จะจางลงอย่างเร็วและชัดเจนเลยด้วย
ขอทาด้วยได้ไหม
ได้สิ จบ
ไกลบ้านแค่ไหนแต่ก็ไม่ปล่อยให้หน้าพังนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วนะคะ แล้วแบบถ้าเกิดสมมติว่าหน้าเราพังอะกู้ยากทุกคน
ขอตัวไปนอนก่อนนะครับผม
I'm breaking out of your
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 6:27 นะฮะ เมื่อคืนไปนอนเป็นไงบ้างแม่
ตีหนึ่งแล้วนี่เรายังไม่นอนเลยแบงค์ ไม่นอนไม่พอ ไม่หยุดพูด
อ่าฮะแต่ของผมนะด้วยความที่ผมเอาหูฟังแบบ
<chuckles>
earplug มานะ พอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะค่อนข้างเงียบ แนะนำว่าใครมานอนแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอนยาก นอนต้องเงียบสนิทจริงๆ ก็อาจจะต้องใช้ที่อุดหูนะ จะช่วยให้นอนได้หลับสบายมากขึ้น
วันนี้เราลองมาเปลี่ยนแบบเป็นนั่งรถไฟดูบ้าง บอกเลยว่าประทับใจแล้วบอกเลยว่ารู้สึกดีมาก ชอบมาก
ใช่เนี่ย วิวตอนเช้านี่คือแบบชิลมาก มันไม่ได้มีแค่เส้นทางนี้ที่มีห้องแบบนี้นะครับ มีเส้นทางสายเหนือแบบเชียงใหม่ อีสานก็มีหนองคายกับอุบลนะ
แล้วก็มี
ภาคใต้ก็มีหาดใหญ่นะ ก็คือสามารถไปเส้นทางยาวๆแล้วนอนไปแบบเนี้ย มีห้องส่วนตัวแบบเนี้ยครับ ก็ชิลได้เหมือนกัน เลือกดูเอาว่าอยากไปเส้นทางไหน ส่วนลิงก์ที่จะจองนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้ข้างล่างนะครับ
ใต้คลิป
ตรงนี้เลยเนี่ย
จริงเหรอเขาจะกดยังไงอ่ะ
ตอนนี้เลย แล้วก็ไปพิมพ์เอาไง
เออ <laughs> ยากจังเลยลิงก์ที่จองเดี๋ยวลงไว้ใน description ข้างล่างก็ได้พ่อแบงค์
จะได้ไม่ต้องถามครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้เลยครับ ใครที่จองนะ แนะนำให้จองล่วงหน้ามาอย่างน้อยสัก
สัก10 วัน
10 วันนะ จากวันที่ท่านอยากจะเดินทางกันนะครับ ส่วนใครที่มาเป็นแบบครอบครัวแบบเรานะ ก็จองในเว็บมาเป็นแบบพ่อกับแม่อย่างเงี้ย ส่วนคุณลูกเนี่ยก็ค่อยมาจองที่สถานีได้ เพราะว่ามันไม่ต้องระบุที่นั่งอยู่แล้ว มันไม่มีทางเต็มอยู่แล้วนะครับ มาจองที่นี่ได้ก็ราคาแค่ 300 กว่าบาท และนี่ก็คือการนั่งรถไฟครั้งแรกของพวกเราครอบครัว iBank Diary นะครับ แล้วก็เป็นคลิปแรกที่เดินทางไปที่จังหวัดอุบลด้วยนะฮะ ยังไงก็ก่อนจบนะฮะ ขอฝากคำหนึ่งเอาไว้นะฮะ
ว่า
นั่งรถไฟจะไปโคราช ตดดังปาดถึงอุบลราชธานี
โอเคค่ะ ใครชอบถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง IceBank Diary ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเลยนะคะ ฝากดู EP หน้าเที่ยวอุบลราชธานีด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินให้ครบเลยนะครับ
เที่ยวไปกิน
เจอกัน EP หน้าจ้ะ
บ๊ายบายพี่ๆหน่อยบ๊ายบาย
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน กดติดตามช่อง iBank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย